โปรแกรมเคลียร์ซับหมึก EPSON นะครับ มีทุกรุ่นเลย ถ้าถามว่าทำไมไม่เห็นผมอัพลงในช่อง YouTube บ้างก็ตอบเลยนะครับว่า อืม มันก็มีอาการเดิมๆเนาะ มันไม่มีอาการใหม่ๆมาที่จะทำให้เป็นแนวทาง เพราะว่าเครื่องที่มาที่ร้านเนี่ย ถ้าอาการหนักมากลูกค้าก็ซื้อใหม่ เอาแบบนั้นเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โปรแกรมเคลียร์ซับหมึกนะครับ ทุกตัวเลยของ EPSON หรือว่าจะเป็น Canon ด้วยนะครับ มีเยอะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย มีแบบเนี้ย อ่ะ ลองสักเอาตัวนี้ก็ได้เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เปิดดูก็ทำงานได้เลยนะครับ ได้โชว์เครื่องปรินเตอร์ขึ้นมาเลยว่าเสียบเครื่องรุ่นไหนอะไรอยู่บ้างเงี้ยนะครับ แต่มันเคลียร์ไม่ได้นะครับ มันต้องเคลียร์ตามรุ่นแค่นั้นเอง คือผมมีทุกรุ่นเลยนะครับของ EPSON มีเยอะมากมาย โปรแกรมจะใช้งานได้ก็คือเปิดเข้าไปแล้วก็ต้องเจอเครื่องปรินเตอร์นะครับนะครับแบบนี้เห็นไหมครับ เจอหมดทุกเครื่องเลยผมมีอยู่สามเครื่อง แบบนี้แต่มันต้องเคลียร์ได้แค่รุ่นนี้นะครับ รุ่นที่เขาระบุไว้เคลียร์อย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่เชื่อก็ไปลองดูได้นะครับ มันมีเยอะแยะมากมายหลายซีรีส์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เจอปัญหานะครับ ลูกค้าเนี่ย เคลียร์แล้วไม่ผ่าน อย่างผมรีโมทเข้าไปให้อย่างเงี้ย เคลียร์แล้วไม่ผ่าน ผมก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดปัญหาที่ผมเจอมาเลยก็คือ สายของเครื่องปรินเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นสายที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสายที่ไม่ใช่ของมันเราซื้อของเทียบมานะครับ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยก็เจอนะ เป็นสายที่ไม่ใช่ของมัน เราเราเอ่อเราซื้อสายเทียบมา ไม่ใช่สายของแท้นะครับ บอกเลยว่าสั่งปริ้นงานได้ แต่เคลียร์ซับหมึกไม่ได้นะครับ เจอมาเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้น สายเนี่ยต้องเก็บไว้นะครับ ไม่ว่าเครื่องนั้นจะเชื่อมต่อ Wi-Fi หรืออะไรก็แล้วแต่ มีเยอะนะครับ เยอะเยอะเยอะมาก บอกเลยว่าเยอะ แคนนอนก็มีนะครับ เอาไว้แจกลูกค้า ถามว่าแจกหมดทุกตัวเลยไหมก็ไม่นะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เจ้าของห้องเช่าไม่เก็บค่าเช่าผมนะครับ ผมแจกฟรีทุกตัว ตราบใดที่รัฐบาลยังเก็บค่าไฟอยู่นะครับ ผมก็คิดตังค์ ถ้าผมได้มาฟรี ทุกเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยผมแจกฟรีหมดนะครับ ก็เลยแจกได้บางตัวนะครับ ต้องเข้าใจกันนิดนึง หรือบางคนอยากจะไปเสี่ยงลองโหลดมาใช้ดูก็ลองได้ครับ แต่ทุกตัวของผมเนี่ยผมลองมาแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา ผมเก็บไว้ในเครื่องผมเนี่ยนานมากแล้ว ทุกอันทุกตัวเลย อยากจะลองไปเสี่ยงโหลดดูในเว็บก็ลองได้นะครับ มีหลายคอมเมนต์บอกว่าไปโหลดเว็บโน้นเว็บนี้ สุดท้ายแล้วก็ทักมาหลังไมค์นะครับ พี่เครื่องผมไอคอนหน้าจอกลายเป็น พี ดี เอฟ หมดเลย หรือเปิดงานอะไรก็ไม่ได้เลย อันนั้นก็ผมช่วยได้แต่ว่ามันไม่ใช่ช่วยได้ตลอดนะครับ หมายถึงว่าถ้าอาการแค่เริ่มต้นน่ะมันก็พอช่วยกันได้ แต่ถ้าอาการมันหนักเกินไปเนี่ยก็หมดสิทธิ์นะครับ ดูนะครับ โปรแกรมผมเปิดตัวไหนขึ้นมาก็เจอหมดนะครับ เจอเครื่องปรินเตอร์หมด เพราะสายเครื่องปรินเตอร์ผมเป็นสายแท้ทุกอัน แต่มันเคลียร์กันไม่ได้นะครับ ต้องระบุตามรุ่นเท่านั้น ถ้าใครสนใจยังไงทักไลน์มานะครับ เบอร์โทรผมลงให้ครบหมดนะครับ มีครบทุกตัว ยังทำเหมือนเดิม เสร็จสรรพ โอเคครับ